เราเจอว่า
มีจบการศึกษาแล้วแล้วก็กำลัง
ที่เอกชนถ้าเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยในแบบที่ดี
เขาเรียกว่า คุณครูเนี่ยเองครั้งแรกๆเนี่ย
คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ มีงานกิจกรรมปัจฉิมนิเทศศึกษานะคะ
วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ
เราเจอว่า เคสเล็กก็จะหมายว่าเป็นภาพ
มีจบการศึกษา เขาเรียกว่า
ที่เอกชนถ้าเราไปทำงานอะไร
ยังเป็นภาษา
รู้สึกว่าดีใจได้มาถึงจุดที่ว่าได้มาร่วมกิจกรรมปัจฉิมแล้วค่ะ อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆให้ช่วยเคี่ยวเข็นให้มาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
งานต่างๆที่เราทำเนี่ยมันน่าจะมีแค่ถอนฟันอุดฟันอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเรียนจริงๆอ่ะประสบการณ์ที่เราได้ทำอ่ะมันมีมากกว่านั้น มันก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบบเราเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันกับทั้งเพื่อนทั้งคนไข้นะเราก็สามารถทำให้มันจบมาได้อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีค่าภาคภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองฝ่าฟันมาจนถึงปีสุดท้ายแล้วครับจนถึงวันนี้ที่เข้างานปัจฉิมได้
คงพูดได้แค่ว่ามีความสุขแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆดีใจที่จบแล้วค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะฝากถึงรุ่นน้องก็คือพยายามทำใจให้สบายๆค่ะ รู้ว่าตอนนี้มันอาจจะเครียด มันอาจจะรู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันใหญ่มาก เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป อยากให้น้องเชื่อว่าตัวเองได้ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ทุกคนจะเห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจ ที่เหลือคือเป็นหน้าที่ที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็อยากให้น้องปล่อยใจสบายๆ
ถ้าสมมุติว่ารู้สึกเริ่มมีปัญหาอะไรงี้ก็ปรึกษาเพื่อนๆรุ่นพี่หรือว่าอาจารย์ก็จริงๆเขาก็พร้อมช่วยเหลือเราได้
กล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรคลองทำดูก่อน ช่วงต้นทางอาจจะมองไม่เห็นปลายทาง ถ้าเราได้ทำตามที่คณะสอนหรือว่าคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถถึงปลายทางแน่นอนครับ
เรียนแบบมีความสุข เราอาจจะไม่ต้องเคร่งเครียดขนาดนั้น พอมีปัญหาก็อย่าหนีปัญหา ให้พยายามแก้ไขมันต่อไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเอง
ก็อยากจะให้เรียนรู้ค่ะ แล้วก็พยายามต่อไป เดี๋ยวมันจะมาถึงฝั่งฝันได้เนาะทางอาจารย์ทางคณะทางเพื่อนๆ ก็จะคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ พยายามต่อไปค่ะ ก็ได้แค่ให้กำลังใจเนาะเดี๋ยวมันจะมามีวันไปถึงจุดฝั่งฝันได้นะคะ ถ้าถามว่าอยากจะเป็นทันตแพทย์แบบไหนนะคะใส่ใจผู้ป่วยหาทางรักษาให้กับผู้ป่วยที่เหมาะสมกับเขาเหมาะสมกับเราก็ทำให้สุดความสามารถค่ะ
ตั้งใจให้ดีที่สุดให้คนไข้เป็นศูนย์กลางยึดผลประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักเป็นทันตแพทย์ที่อนาคตคนไข้จะรู้สึกว่าอ๋ออยากมาหาคุณหมอคนนี้จังเลยค่ะ
อย่าลืมว่าเราจบมาจากไหน เรามีปณิธานยังไง แล้วก็เราเคยสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะไปเป็นหมอที่ดีแบบไหน
ทำงานให้ระดับที่ได้มาตรฐานแล้วก็นึกถึงคนไข้เป็นหลัก
คนไข้เขามาทำกับเราครับเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบคิดผิดที่มารับการรักษากับเรา
หนูเนี่ยก็จะพยายามทำให้ดีตรงตามมาตรฐานวิชาชีพยังได้ร่วมงานกับเพื่อน
อยากขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคน
ขอบคุณคณะครับที่ได้สอนอะไรเยอะมากเลย ความรู้ที่ให้มาสัญญาว่าถ้าจบไปจะเป็นหมอที่ดีในอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทันตแพทย์รุ่น 36 ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา บางเรื่องเป็นเรื่องที่เรารู้สึกแย่แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพอเราออกไปทำงานเราจะรู้เลยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งนี้ และทำให้เราได้มีความสามารถในการทำงานได้ดี เพราะว่าอาจารย์ในคณะช่วยกันสอนและบ่มเพาะเราให้กลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ น้องๆทุกคนออกไปแล้วเนี่ยนะฮะจะทำประโยชน์ให้กับสังคม ถือประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากอยู่บนพื้นฐานของศาสตร์ที่ถูกต้อง เราทำงานให้ประชาชน เราต้องยึดถือประโยชน์ของคนอื่นมาก่อน อยากให้น้องๆได้กลับมามองที่คณะเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าขึ้นมาในทุกๆวัน ด้วยการที่เราเจริญเติบโตมาจากที่นี่ ช่วยเหลือน้องๆของเรารุ่นต่อๆไปด้วย
อนุญาตแสดงความยินดีกับรุ่นน้องรุ่นที่ 36 ที่กำลังจะจบไปเป็นทันตแพทย์ ก็ขอให้คำนึงถึงปณิธานของมหาลัยของเรานะครับ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่1นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ